ขึ้นชื่อว่าภาพยนตร์มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ มันจะมีทั้งคนที่รักและก็เกลียดในเวลาเดียวกันครับ แต่ก็มีหนังหลายเรื่องเหมือนกันนะ ที่คนดูส่วนใหญ่รู้สึกไม่ชอบ แต่คนทำหนังกลับรู้สึกชอบก็แน่สิมึงเป็นคนสร้าง วันนี้แหละฮะ เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน JZB Studio Presents หนังที่คนดูเกลียด แต่ผู้กำกับชอบฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาครับ เป็นผู้กำกับระดับตำนานเจ้าของผลงานหนังขึ้นหิ่งอย่าง The Godfather และ Apocalypse Now ซึ่งหลายๆ คนอาจยังไม่รู้นะครับว่าแกเคยแหวกแนวไปทำหนัง Coming of Age Feel Good อย่างหนังเรื่องแจ็คในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แสดงนำโดยนักแสดงตลกผู้ล่วงลับโรบินวิลเลียม หนังเล่าเรื่องราวของแจ็คพาวเวล เด็กชายอายุ สิบ ขวบที่เกิดมาพร้อมกับโรคเวอร์เนอร์ซินโดรม เลยทำให้เซลล์ของเขาเติบโตรวดเร็วกว่าคนปกติถึง สี่ เท่าครับ แม้ภายนอกเขาจะเหมือนผู้ใหญ่วัย สี่สิบ แต่ภายในเขาคือเด็กกระโปก สิบ ขวบคนหนึ่งครับ ซึ่งก็ทำให้พ่อแม่เขาหวั่นใจมากๆ เพราะกังวลว่าแจ็คจะถูกเด็กรุ่นคราวเดียวกันรังแกฮะ แจ็คเลยต้องใช้ชีวิต สิบ ปีที่บ้านครับ แต่ท้ายที่สุดฮะ พ่อแม่ของแจ็คก็จำเป็นต้องส่งเขาเข้าโรงเรียน เพื่อเรียนรู้และเข้าใจการใช้ชีวิตครับ คอปโปล่าเผยว่าหลังจากแกอ่านบทหนังที่ถูกส่งมาครั้งแรกนะฮะ แกก็ชอบมากๆครับ แกชอบเรื่องราวของแจ็คที่ต้องใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่แต่ในบ้าน ซึ่งมันก็ทำให้แกนึกถึงช่วงเวลาที่แกเป็นโรคโปลิโอในสมัยเด็กครับ นอกจากนั้นแกยังอุทิศหนังเรื่องนี้ให้กับจังคาโรคอปเปร่าที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางเรือ โดยจังคาโรแกอยากสร้างหนังเรื่องนี้มากครับ รวมไปถึงฟรานซิสแกอยากสร้างเรื่องนี้ไว้ให้ จี อาร์ คอปเปร่าหลานสาวที่ณขณะนั้นมีอายุ เก้า ขวบสามารถดูได้ครับ แต่น่าเศร้าที่คำวิจารณ์ส่วนใหญ่บอกไปในทางเดียวกันว่า หนังขาดจิตวิญญาณมากๆ ความ feel good ของหนังไม่ได้ช่วยให้หนังมันดูอิ่มเอมได้เลย มันยังเป็นเหมือนการทำลายเครดิตมาตรฐานการทำหนังของคอปเปร่าทิ้งไปอีกด้วย ท่ามกลางคำวิจารณ์ที่ร้อนระอุและดูท่าจะร้อนแรงอยู่ตลอดนะครับ ตัวคอปเปร่าก็ออกมาโต้ตอบถึงคำวิจารณ์เหล่านั้น โดยแกบอกว่าแกไม่เคยรู้สึกเสียใจที่ได้ทำหนังเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย แกไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนถึงเกลียดหนังเรื่องนี้ขนาดนั้น หรืออาจเป็นเพราะผลงานเก่าๆของแกมีแต่แนว dark ๆที่สะท้อนสังคม พอแกมาทำหนังเด็กน้อย คนเลยอาจจะคิดว่าแกฝืนทำจนขาดความเป็นตัวของแก แต่จริงๆฟรานซิสเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยครับ เขาสนุกกับการทำหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำ และส่วนหนึ่งที่ทำให้แก joy กับการกำกับหนังเรื่องนี้อย่างมาก คือการทำงานกับโรบินวิลเลียมครับ เพราะด้วยความที่แกสนิทกับโรบินมานาน และตัวโรบินเองก็อยากทำงานกับคอปโปราจริงๆ ถึงกับยื่นคำขาดเลยนะฮะว่าถ้าคอปโปราไม่กำกับกูก็ไม่เล่น แม้หนังเรื่องแจ็คจะไม่ประสบความสำเร็จทั้งด้านรายได้และคำวิจารณ์ แต่อย่างน้อยตัวคอปโปราก็รักหนังเรื่องนี้มากๆครับ และไม่เคยสนใจว่าใครจะต่อว่าเขายังไงกับหนังเรื่องนี้ที่เขากำกับ เช่นเดียวกับโรแลนด์เอเมริชผู้กำกับเจ้าของฉายาเจ้าพ่อหนังโลกแตก ที่ในเส้นทางการทำงานของแก มีหนังเรื่องหนึ่งที่แกมักจะโดนแซะตลอดเวลาฮะ และหนังเรื่องนั้นก็คือ Godzilla ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับหนังก็อดซิลล่าเวอร์ชันฮอลลีวูดที่โดนแฟนก็อดซิลล่าทั่วโลกด่าแบบสาบส่งยับหมาไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่ใช่ก็อดซิลล่าด้วยซ้ำมันเหมือนกระปอมเดินได้มากกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นแบบนี้ฮะตอนที่ค่ายหนังเขามาติดต่อให้แกกำกับก็อดซิลล่าภาคนี้นะตอนนั้นแกก็เพิ่งสร้างชื่อจากหนังเรื่อง ไอ ดี โฟร์ แต่กลับกันฮะแกดันปฏิเสธไปเพียงเพราะแกมองว่ามันก็แค่หนังสัตว์ประหลาดเกรดบีเรื่องหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแกก็ตกลงที่จะกำกับครับอ้าวโดยมีข้อแม้ข้อแม้มาสันข้อแม้ครับว่าถ้ามึงจะให้กูกำกับนะครับมึงจะต้องตามใจกูครับพี่ดีไซน์ก็ต้องตามใจกูครับทิศทางหนังก็ต้องตามใจกูได้เลยครับพี่เมื่อค่ายยอมทุกอย่างฮะโรแลนด์แกก็เลยฉีกคู่มือการเป็นก็อดซิลล่าของญี่ปุ่นทิ้งครับและก็สร้างก็อดซิลล่าในแบบของตัวเองแกมองว่ารูปลักษณ์ดีไซน์ของเจ้าก็อดซิลล่าเนี่ยไม่มีความสมเหตุสมผลเลยแกเลยตัดสินใจที่จะดัดแปลงก็อดซิลล่าใหม่โดยให้แพทริกทาโลพูลอส production design ชั้นนำมาออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดของก็อดซิลล่าโรแลนด์แกอยากให้ก็อดซิลล่าเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่พร้อมเพรียวและรวดเร็วแต่แพทริกก็เลยออกแบบให้ตามที่โรแลนด์ต้องการเลยครับสภาพก็อดซิลล่าตัวนี้มีรูปร่างที่เหมือนคนกินคลีนเป็นเวลาหลายปีและมีความรวดเร็วระดับที่ว่าวิ่งไปทั่วเมืองนิวยอร์กได้สบายโรแลนด์เนี่ยแกก็ชอบอกชอบใจสุดๆนะฮะนำดีไซน์นี้ไปโชว์ให้กับผู้บริหารค่ายโตโฮซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็อดซิลล่าได้เห็นพอผู้บริหารโตโฮเห็นเข้าถึงกับโอ้โหไอเวรติด stun ไปหลายวิเลยครับไลโอแย้ยักษ์บ้านเรายังดูน่ากลัวกันอีกครับมิสเตอร์โรแลนได้แรงบันดาลใจนี้มาจากไดโนเสาร์ใช่ไหมไม่เหมือนคนญี่ปุ่นพูดไทยอ่ะเหมือนพี่บ่าวเอาจริงๆนะมีข่าวแว่วๆเผยออกมาด้วยนะฮะว่าตาโรแลนเนี่ยแกไม่ได้คิดหรอกนะครับว่าโตโฮจะไฟเขียวแต่กลับกันครับโตโฮเนี่ยเสือกบ้าจี้เอาด้วยนี่แหละฮะและด้วยความที่แกกำกับก็อดซิลล่าแบบตามใจตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนปรับเปลี่ยนเนื้อหาโครงเรื่องต่างๆแน่นอนครับว่าหนังโดนด่ายับจากเหล่าแฟนเดนไตก็อดซิลล่าทั่วโลกครับแถมทำรายได้ไม่เข้าเป้าจนก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นกระปอมยักษ์ต้องถูกพับโปรเจกต์ไปอย่างถาวรแม้ว่าต่อมาหนังจะเริ่มได้รับคำชมมากขึ้นในฐานะหนังสัตว์ประหลาดที่โคตรสนุกแต่ก็ยากที่จะยอมรับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นก็อดซิลล่าอยู่ดีวันเวลาผ่านไปกว่า สิบสี่ ปีในปี สองพันสิบสอง โรแลนด์แกได้ออกมาตอบคำถามแฟนๆฮะเกี่ยวกับก็อดซิลล่าที่แกเคยกำกับแกออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้อยากกำกับก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้เท่าไหร่ครับที่แกตัดสินใจตกลงมากำกับนั่นก็เพราะว่าเงินมันหอมหวานครับยิ่งแกเพิ่งแจ้งเกิดจากหนังเรื่อง ไอ ดี โฟร์ ไปด้วยที่ทำเงินไปอย่างมหาศาลการที่จะถูกเรียกตัวไปกำกับหนังสักเรื่องหนึ่งมันต้องมีเงินตอบแทนที่เยอะอยู่แล้วครับและแกก็ไม่ได้มี passion อยากจะทำก็อดซิลล่าเท่าไหร่หรอกฮะ แกเลยทำตามใจของแกเลย แม้ว่าหนังจะโดนสับเละแค่ไหนหรือหลายคนนะฮะบอกว่ามันไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าแต่ตัวโรแลนด์แกก็บอกเสมอนะครับว่าถึงหลายๆคนจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้แต่กูโคตรภูมิใจที่ได้ทำหนังเรื่องนี้ถึงกับโม้ได้ว่าไอ้ก็อดซิลล่าของโตโฮเนี่ยไม่ได้ครึ่งหนึ่งของก็อดซิลล่ากูเลยไหนใครที่เป็นแฟนก็อดซิลล่าแบบเดนตายบ้างคอมเมนต์หน่อยครับจริงไหมฮะอย่างที่คุณโรแลนด์เขาพูดไว้เมื่อพูดถึงจักรวาล Star Wars แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องมีภาคที่ทั้งชอบและไม่ชอบอยู่บ้างใช่ไหมล่ะครับผมรู้นะว่าในใจพวกคุณคิดอะไรอยู่ <laughs> แต่ก่อนที่ไตรภาคหลังจะกำเนิดมาให้เราได้ด่ากันนะครับตอนที่ไตรภาคแรกออกมาฉายเนี่ยก็โดนด่าจากแฟน Star Wars ในตอนนั้นไปพอสมควรครับและหนึ่งในไตรภาคหลักที่โดนด่าหนักมากๆก็คือภาคแรกนั่นแหละฮะที่เสียงวิจารณ์ภาคนี้ร้อนแรงสุดๆครับตั้งแต่โทนเรื่องที่เน้นฮาจนน่ารำคาญหรือบทพูดในหนังที่เรียกได้ว่าลิเกลิเกฮะ
เธอเป็นนางฟ้าเหรอ
อืมพูดกับกูเหรอ ไรมึง
นางฟ้าหน้าตาผมอาจดูไม่ละมุนแต่ใส่ใจคุณยิ่งกว่าป้าข้างบ้านนะ
เสือกไอเด็กเหี้ย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนและเอือมภาคนี้แบบสุดๆนะฮะก็คือตัวละครจาจาบลิงครับที่สร้างความรำคาญให้กับคนดูมานัดต่อนัดครับจนหลายเสียงบอกเลยว่าที่หนัง Episode One มันกากเพราะการมีอยู่ของเจ้าจาจาในเรื่องนี่แหละฮะแม้คนดูหลายคนจะไม่ชอบจาจาขนาดไหนแต่จอร์จลูคัสแกรักจาจามากนะครับเรียกได้ว่าเป็นเด็กเส้นเลยฮะแกปั้นตัวละครนี้ขึ้นเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้หนังไม่ dark เกินไปครับเพราะปณิธานของจอร์จลูคัสก็คือกูจะไม่ทำ Star Wars ให้มัน dark สำหรับ Star Wars ภาคนี้แกเน้นขายเด็กครับและด้วยความที่หนังมันขายเด็กแบบเต็มๆนี่แหละฮะทำให้หนังภาคนี้โดนแฟน Star Wars ด่ายับเลยครับฉันนี่ตาม Star Wars ตั้งแต่ สี่ ห้า หก และเฝ้ารอคอยภาคใหม่มาหลายปีพอภาคใหม่มาปุ๊บเชี่ยเลยเนี่ยส่วนเราผู้เป็นแฟน Star Wars จากอนาคตนะฮะเราก็อยากจะบอกคนรุ่นนั้นว่าใจเย็นๆพี่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยเชี่ยกว่าภาคแรกเยอะเลยจอร์จลูคัสเขาได้ออกมาพูดนะครับว่าเขาไม่ได้แคร์คนที่ด่าจาจาบิงเลยครับที่เป็นตัวสร้างความชิบหายจนทำให้หนังพังเพราะแกออกมาพูดนะฮะว่าแกรักตัวละครนี้มากในบรรดาตัวละครของ Star Wars ที่แกสร้างขึ้นมาจาจาเป็นตัวละครที่แกชอบที่สุดตลอดกาลครับเช่นเดียวกันกับหนังภาคแรกที่แม้จะโดนคนด่ามากแค่ไหนแต่แกก็รักภาคนี้มากๆแกสนุกกับการสร้างเรื่องราวทั้งหมดก่อนจะเกิดไตรภาคดั้งเดิมและแกได้ใส่วิสัยทัศน์ของตัวเองไปจนหมดโดยไม่ได้มีอะไรจากไตรภาคดั้งเดิมมาผสมเข้าด้วยกันเลยครับลูคัสเลยมีความสุขมากๆกับการสร้าง Star Wars ภาคแรกและไม่สนใจว่าใครจะด่ายังไงก็ตามพอเวลาผ่านไปนะครับแฟน Star Wars หลายๆคนก็เริ่มยอมรับหนังภาคนี้มากขึ้นและทำให้หนังภาคนี้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดส่วนตัวละครจาจาแม้จะไปไม่รุ่งในหนังไตรภาคนะครับคือภาคสองกับสามเนี่ยบทเขาโดน nerf ลงใช่ไหมแต่จอร์จลูคัสเขาไม่ได้เทตัวละครนี้เลยนะฮะ บทไปเด่นในแอนิเมชัน Clone Wars ครับ รวมไปถึงใน comic ก็ฉายแสงมากๆ ล่าสุดในเกม Fortnite เนี่ย ถึงขั้นสร้างตัวละครดาร์จาจาเลยนะฮะ เพราะมันเคยมีทฤษฎีที่ชาวเน็ตเขาแซวกันนะฮะ ว่าจาจาอาจเป็น Sith Lord Fortnite ก็เลยจัดให้เลยครับผม ใช้ Force Lightning ได้เหมือนกับดาร์ซีเดียสด้วย โอ้โห สมกับที่เป็นลูกรักของจอร์จลูคัสจริงๆ เอ็มไนท์ชามาลานะครับ หรือที่คนไทยเรียกแกจนชินปากว่ามาโนชเป็นผู้กำกับสายหักมุมที่เราคุ้นหน้าแกจากหนังสยองขวัญหลาย ๆ เรื่องครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ ครั้งที่เฮียมาโนชของเราตัดสินใจออกจาก safe zone ไปทำหนังแนวใหม่ที่ไม่ใช่สยองขวัญหักมุม ซึ่งก็มีดีบ้างและก็มีแย่บ้างปะปนกันไปครับ แต่ในบรรดาหนังที่คนดูออกมาบอกว่ามึงทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้มาโนชก็คือเรื่อง Lady in the Water ครับ ที่หนังเรื่องนี้แกชอบมากๆนะครับ แต่คนดูดันเกลียดครับ หนังเรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากนิทานก่อนนอน ที่แกเล่าให้ลูกสาวตัวเองฟังทุกคืนครับ และก็เป็นลูกสาวแกนี่แหละฮะ พ่อพ่อหนูอยากเห็นพ่อทำหนังเรื่องนี้ เฮียมาโนดก็เลยใจอ่อนครับ ตัดสินใจทำหนังเรื่องนี้ซะเลย หลังจากที่หนังเข้าฉายไปครับคำวิจารณ์ของหนังก็เรียกได้ว่ายับเยินสุดๆ และทำรายได้ไปเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เจ๊งไม่พอยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Razzie Award ถึง ห้า รางวัลเลยครับ ก่อนจะคว้าไปได้ สอง รางวัล ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรางวัลผู้กำกับยอดแย่นั่นเองครับ หนังเรื่องนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อเสียงของเฮียแกเริ่มตกลงไปเรื่อยๆครับ รวมถึงคุณภาพหนังหลายๆ เรื่องของแกก็เริ่มตกลงไปด้วยเช่นกัน แม้คำวิจารณ์และรายได้จะสร้างความชิบหายให้ตัวแกและค่ายหนังแค่ไหนก็ตาม แต่เฮียมาโนดแกก็แสดงความคิดเห็นแบบออกหน้าออกตาเลยครับว่า อีนี้ชอบหนังเรื่องนี้ แกเคยให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งนะครับว่าแกรักในความเป็นศิลปะของหนังเรื่องนี้มาก เพราะมันแปลกและแตกต่างจากหนังหลาย ๆ เรื่องที่แกสร้างมา มันเปรียบเสมือนการทดลองสิ่งใหม่ ๆสำหรับแก ตอนแกขายหนังเรื่องนี้กับสตูดิโอนะ แกยังไม่รู้เลยครับว่าจะขายยังไงฮะ นอกจากความลึกซึ้งทางด้านอารมณ์ และการผสมผสานแนวต่างๆ ที่แกชอบ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แกรักหนังเรื่องนี้ครับ ถ้าบ้านของบังไฟไหม้บังจะหยิบหนังเรื่อง Unbreakable และเรื่อง Lady in the Water ออกไป และปล่อยให้บ้านของบังบึ้มไปเลยอ้าวแล้วบังไม่เสียดายบ้านเหรอครับ บังเช่าเขาอยู่ ที่แกบอกว่าถ้าบ้านไฟไหม้และแกจะหยิบไอ้ Lady in the Water ออกไป อันนี้คือแกพูดจริงนะครับ Speed Racer ครับ เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากมังงะ และอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่น ที่ขอบอกกันเลยนะครับว่าใครทันทั้งหนังทั้งอนิเมะรู้อายุเลยฮะ เองเขียนบทแอบด่าพี่ปะเนี่ย <laughs> คือหนังเรื่องนี้นะฮะ ถ้าใครจำกันได้นะครับ มันเป็นหนังที่ทรมานสายตาสุดๆเลยนะฮะ เพราะว่าแสงไฟของรถแข่งแต่ละคันเนี่ยสว่างจ้ากินเข้าไปในดวงตาเหลือเกินนะฮะ แต่ปัญหาแสงพวกนี้จะไม่สามารถทำอะไรสายตาผมได้ เพราะผมใช้ Ophtus แว่นกรองแสงชั้นนำของประเทศไทย และตอนนี้ Ophtus go inter แล้วฮะ collab กับอนิเมะดังจากญี่ปุ่น ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารักแว่นวาคูวาคูโอ้โหเขินตัวเองว่ะแว่นรุ่นนี้ครับใส่แล้วแก้วชมพูน่ารักสุดๆมี detail แว่นที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียเต็มๆไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นที่มีกิฟอาเนียขาแว่นที่มีลายชุดมาจากน้องอาเนียบิดงอได้ไม่ทิ้งความเป็นแว่นออปตัสใส่แล้วสบายตาทำงานเล่นเกมได้นานขึ้นเพราะเลนส์กรองแสงของออปตัสมาด้วยเทคโนโลยี Retina X ที่ช่วยกรองแสงอันตรายได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในตลาดแล้วนะฮะและปล่อยแสงที่เป็นประโยชน์กับดวงตาเข้ามาได้เต็มที่ไม่เหมือนเลนส์ของเจ้าอื่นๆบอกเลยครับว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆมาแรงและฮอตสุดๆนะฮะคอลเลกชันนี้เขามีโปรและของแถมด้วยนะฮะใครที่สนใจทักไปทางเพจ Ophtus ได้เลยนะครับอย่าลืมใส่โค้ด JZB Studio ด้วยนะครับลดหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะว่าแต่เมื่อกี้กูพากถึงไหนแล้วนะไอตอนนั้นดูก็สนุกแหละพอย้อนกลับมาดูอีกทีนึง ซี จี ไอ ทั้งเรื่องเลยครับและทำไมหนังไม่ใช่รถจริงล่ะทำไมต้องเป็น ซี จี ไอ มันมาจากวิสัยทัศน์ของสองพี่น้องวาโชสกี้ครับทั้งคู่เป็นแฟนอนิเมะ Speed Racer ครับพอทั้งคู่รู้ว่าจะได้มาทำ live action ของหนังเรื่องนี้ไอเดียของทั้งคู่ก็พรั่งพรูแบบเห็นได้ชัดครับทั้งคู่เลือกใช้วิธีการปรับเอาคอนเซปต์เดิมของอนิเมะมาปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานศิลปะแนวคิวบิซึมและป๊อปอาร์ตรวมถึงผลงานศิลปะอื่นๆอีกมากมายที่ถูกใส่ในหนังเรื่องนี้ด้วยเหตุผลที่สองพี่น้องต้องการจะสร้างความแปลกใหม่เฉพาะตัวผสมร่วมกับองค์ประกอบของตัวอนิเมะต้นฉบับไอเดียดีคอนเซปต์ดีงานสร้างก็ยอดเยี่ยมทุกอย่างดีหมดครับเสียดายอย่างเดียวครับรายได้ไม่ดีฮะกระแสนี่เงียบมิดจีรีทำรายได้ไปเพียงแค่เก้าสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐจากทุนสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับเจ๊งดิครับรออะไรพร้อมถูกนักวิจารณ์สับเละในหลายๆจุดครับซึ่งส่วนใหญ่นะฮะจะเน้นไปที่เนื้อเรื่องที่มีปัญหาและสีสันอันฉูดฉาดใครจะด่าหนังเรื่องนี้เละเทะแค่ไหนนะครับแต่สองพี่น้องวาโชสกี้แกภูมิใจและรักการทำหนังเรื่องนี้มากๆ Don't Look Up เป็นหนังจาก Netflix ของผู้กำกับสายรางวัลอย่างอาดัมแมคเครครับที่ขนทัพนักแสดงระดับท็อปมาอยู่ในหนังเรื่องนี้แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องคาดหวังให้หนังมันดีเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับพอหนังฉายทาง Netflix จริงกลับได้รับคำวิจารณ์ที่แบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนทั้งฝั่งที่ผิดหวังกับตัวหนังมากๆเพราะพวกเขามองว่าข้อความที่หนังมันพยายามจะสื่อมันตื้นเขินและไร้ชั้นเชิงมากเกินไปรวมถึงบทที่มีความพยายามมากๆที่จะสะท้อนสังคมแต่กลับไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่แปลกใหม่เลยครับส่วนฝั่งคนที่ชอบเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับเพราะหนังเรื่องนี้มันเสียดสีอย่างตรงจุดและตรงไปตรงมารวมถึงความตลกร้ายที่เขียนออกมาได้ดีมากๆถึงขั้นที่ว่านักอนุรักษ์หลายๆคนออกมาชื่นชมที่หนังเป็นเหมือนกระบอกเสียงเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและภาวะโลกร้อนได้ดีมากๆและหนังเรื่องนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับออสการ์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึงสี่รางวัลในปีที่หนังเข้าฉายเลยครับรวมถึงรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วยทำให้กระแสสังคมเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยฮะว่า มันไม่ควรจะชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยซ้ำรวมถึงรางวัลอื่นๆเพราะหนังมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแถมไปกดหนังเรื่องอื่นๆที่ควรมีโอกาสเข้าชิงไม่ให้เข้าชิงอีกต่างหากท่ามกลางกระแสที่มีคนตีกันไปตีกันมาอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อไม่นานมานี้ครับอดัมแกก็เพิ่งออกมาพูดถึงหนังเรื่องนี้ครับว่าแกรักหนังเรื่องนี้มากและแกตั้งใจสร้างหนังเรื่องนี้เพื่อเป็นการสะท้อนสังคมให้เห็นถึงผลกระทบต่างๆหากเราเมินเฉยเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนโดยความที่อดัมแกเป็นคนที่คอเอาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับหนังเรื่องนี้เนื้อหาและจุดประสงค์หลักๆมันก็เลยเป็นการตบหน้าสื่อและรัฐบาลที่เฉยต่อเหตุการณ์พวกนี้นี่แหละครับหนังอีกเรื่องที่เจอสถานการณ์คล้ายๆกับ Don't Look Up นะครับก็คือ Babylon หนังรวมดาวอีกเรื่องที่ได้ดาราระดับแม่เหล็กอย่างแบรด พิตต์และมาโก ร็อบบี้มาอยู่ในหนังครับโดยหนังจะเล่าเรื่องราวในช่วงเปลี่ยนผ่านของฮอลลีวูดในยุคต่างๆครับตั้งแต่ยุคหนังใบ้จนไปถึงยุคหนังที่มีเสียงครับหนังได้รับความสนใจตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างออกมาครับรวมถึงรายชื่อนักแสดงหลายๆคนที่ดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้ชมมากๆที่เซอร์ไพรส์สุดคือการที่หนังดึงเอาโทบี้แม็กไกวร์ที่หลังจากจบผลงานสไปเดอร์แมนไปแกแทบจะไม่ไปโผล่ในหนังเรื่องอื่นๆเลยครับเว้นไอ้เรื่อง No Way Home นะที่แกเพิ่งโผล่มาแต่หลังจากที่หนังเข้าฉายนะครับมันก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ผสมผสานแบบเดียวกันกับเรื่อง Don't Look Up ฮะฝั่งคนที่ชอบส่วนใหญ่ก็มองว่าหนังมันเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูดได้ดีมากๆและอลังการสุดๆโดยสามารถสังเกตได้ถึงความพิถีพิถันที่ผู้กำกับต้องการจะสื่อและวิสัยทัศน์อันแรงกล้าส่วนฝั่งคนที่ไม่ชอบก็มองว่าหนังมันยาวเกินไปจนน่าเบื่อและฉากของโทบี้แม็กไกวร์มันก็ดูยัดยัดเกินไปจนมันดูรกทางด้านผู้กำกับของหนังเรื่องนี้นะครับอย่างเดเมียนชาเซลก็พูดถึงหนังเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจครับว่าแกสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเปรียบดังจดหมายรักที่แกมีต่อวงการฮอลลีวูดเดเมียนแกหลงไหลกับโลกฮอลลีวูดในช่วงนั้นมากเพราะนอกจากยุคนั้นมันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านของฮอลลีวูดแล้วมันยังมีเนื้อหาภายในในช่วงเวลานั้นที่น่าสนใจมากๆเช่นวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของความรุ่งโรจน์และมุมมืดบางอย่างในยุคนั้นตรงจุดนี้นี่แหละฮะมันเลยทำให้แกตัดสินใจนำเรื่องราวเหล่านั้นมาร้อยเรียงให้หนังมีความยาวกว่าสามชั่วโมงถึงแม้หนังจะไม่ประสบความสำเร็จมากมายนะฮะโดยเฉพาะด้านรายได้ที่ทำไปเพียงแค่หกสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐจากทุนสร้างราวๆแปดสิบล้านดอลลาร์นะครับทำเอาสตูดิโอผู้สร้างอย่างพาราเมาเจ็บหนักไปพอสมควรครับแต่ถึงอย่างนั้นนะฮะตัวผู้กำกับเดเมียนแกก็รักหนังเรื่องนี้ของแกและทำตามสิ่งที่ฝันไว้ได้สำเร็จแล้วครับคนสุดท้ายของเราครับผมพูดเลยว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยเป็นผู้กำกับที่ทุกคนยกย่องมากๆฮะจากทั้งความเก่งความเทพในการรังสรรค์หนังตัวเองออกมาและหนังของเขามักเสียดสีกระแสสังคมต่างๆได้อย่างตรงไปตรงมาสุดๆแถมมีหนังออกมาแทบทุกปีต้องบอกว่า พี่พจน์อานนท์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สนใจพวกคำวิจารณ์ต่างๆเกี่ยวกับหนังของตัวเองเลยฮะคือเป็นคนที่ทำหนังตามกระแสครับอย่างเช่นเรื่องหอแต๋วแตกที่มีสไตล์เด่นชัดคือบทไม่มีเนื้อเรื่องไม่ต้องกูถ่ายเลยถ่ายเสร็จแล้วตัดต่อพอมีไอเดียกูก็ถ่ายใหม่อีกทีแล้วมาตัดต่อรอฉายใหม่วนๆแบบนี้แทบทุกภาคครับถึงแม้ว่าแกจะบอกนะครับว่ามีเรื่องของนายทุนหรือเงินมาเกี่ยวข้องแต่ถ้าแกไม่ชอบหรือรักหนังเรื่องนี้จริงๆแกก็คงไม่ทำภาคต่อเยอะออกมาขนาดนี้หรอกครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานและผมนับถือพี่พจน์นะฮะเพราะว่าแกเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยคือถ้าเป็นคนทำหนังจริงๆเนี่ยการจะนึกภาพต่างๆเรียบเรียงเนื้อหาและตัดต่อเลยมันยากมากๆนะครับถ้าเป็นคนปกติเนี่ยหนังพังไปแล้วแต่ด้วยความที่แกมีความคิดต่างๆในหัวตลอดเวลามันช่วยให้แกสามารถถ่ายฉากนู่นฉากนี่ได้เรื่อยๆครับและยังช่วยให้กองถ่ายสามารถไหลไปได้จนจบและผมว่าสไตล์นี้แหละคือสไตล์ที่เด่นชัดของแกนะฮะอย่างน้อยมันก็ทำให้คนดูพอจะรู้ว่ากูจะต้องเจออะไรในหนังของพจน์อานนท์ได้บ้างแม้ว่าหอแต๋วแตกจะไม่ได้ถูกจริตทุกคนเสมอไปนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันทำรายได้ได้ดีมากๆนะฮะไม่เจ๋งจริงไม่มีภาคต่อออกมาเยอะขนาดนี้หรอกฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับว่าการดูหนังจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลล้วนๆฮะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบหนังให้หันมาชอบได้หรอกครับที่แน่ๆทั้งเราและเขาต้องเคารพความคิดเห็นต่อกันและกันครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JZB ด้วยนะครับบางคนดูแต่ไม่กดติดตามเลยคุณจะพลาดคลิปใหม่ๆของ JZB นะครับโอเคฮะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.